โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
พี่ดิ้งมันควัก
รวมไหนครับ
อยู่แก้ววะ
พี่อยู่ไหนพี่ชี
ไหนนะ
พี่เจอเขาตัวหลุดวิ่งอยู่หน้าคุกครับสองคน
ไหนตลดตรงไหนตลดตรงไหน
หน้าคุกหน้าคุก
เสาไหนเสาไหน
เสาเจ็ดเสาเจ็ดเสาเจ็ด
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เต้นตื่นเต้น
น่าจะได้บวกนะถ้างั้นน่ะเขาว่าน่าจะมาด้วย
มามาเสาเจ็ดหนูมา
งั้นเพื่อนต้องมาให้หมดนะงั้นน่ะ
ให้หมดเลยก็ได้ครับ
ไหนสาวเจ็ดใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะเสาเจ็ด
สวยพี่เจดี้
เอาโซนเอาโซนได้ไหม
คนนึงก็หายไปแล้ว
ลงเยอะนะไม่ต้องลงเยอะนะ
เยอะไม่ต้องลงเยอะ
เกิดเกิด
เราอยู่ที่ไหนกันอะมือรอดแล้วอะ
อยู่เสาเจ็ดค่ะพี่
ถ้าตีเขาตายก็เอา
จะขึ้นรถอย่าขึ้นนะอย่าเขาขึ้นนะยิงล้อให้แตกหน่อยขอแตกสี่ล้อขอแตกสี่ล้อขอแตกสี่ล้อ
เหลืออีกสองล้อข้างข้างซ้ายของล้อข้างซ้ายไม่แตก
คนหนึ่งสี่
เจ็ดเสาเจ็ด
คนเพื่อนโดนนะ
ตาย
นั่นไงเห็นกลุ่มนะข้างหน้ากลุ่มนั้นน่ะ
เจ็ดตอนนี้
รอนะเผื่อกลุ่มใหญ่เขามานะรอนะคะรอนะ
ไปเล่นข้างบนก็ได้นะพี่ถ้าเขาจะเล่นอ่ะ
ทุกคนถ้าสมมติลงไฟอย่าลืมล็อกรถนะ เมื่อกี้เห็นหลายคนไม่ล็อกรถอ่ะ
มีมีมีอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหมตรงทางขึ้นตรงนั้นนะ
เพื่อนเขา
เขาอยู่ตรงทางขึ้นเสาเจ็ดอะครับทางขึ้นไปเสาเจ็ดคนหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันอะเราอยู่ไหนกันอะเสาเจ็ดเสาเจ็ด
เอาเพื่อนเราบ้านรถสีเทาอ่ะ
นี่หนึ่งเอาศพไปถึง
มีกลางถนนคนหนึ่งนะคะมีใครจะอันนั้นไหม
มามา
ลงมาเลยล็อกรถ
มามาลงไปเล่นเลย
ทำถนนลงไปเล่นหน่อย
รอเลย
ถือศพแล้วอยู่บนรถไปเลย
ใครที่มีปืนอ่ะลงไปเล่น
เขาอยู่บนนั่นร้านค้านั่นนะ
เห็นด้วย
จะรอเพื่อนนะ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องลง
เพื่อนรอเพื่อน
ที่เหลือ
คือเขาน่าจะรอเพื่อนมา
รีบปิดนะรีบปิดพี่ดิ้งตามพี่ดิ้ง
ล็อกรถด้วยนะจ๊ะ
รีบปิดแล้วเอาศพขึ้นรถตายแล้วศพขึ้นรถ
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันนะมือไม่ได้
เพื่อนตายปะ
อยู่อยู่ตรงร้านเสื้อผ้า
จีให้
เรซายอ่ะเองรู้
แล้วส่งจีแล้ว
เป็นชุบเพื่อน
ดักเมย์ได้นะ เล่นตีเล่นอะไร
ตีเขาหล่นแล้วก็
เพื่อนตายอยู่แล้วนั่น
แอนิเมชันไปชุบเพื่อนหน่อยดิ คนนำไฟเยอะๆหน่อยนะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เลยโคตรจะเลิศ
ขึ้นรถเอาขึ้นรถเลยไปกัน
อยู่กับกูคนนึงนะกูอุ้มศพอยู่นะ
ได้กี่คนละ
ก่อน
ละ
เขียวเขียวอีกไหมเขาเลื้อยไปไหนอีกแล้ว
รถข้างบนสีขาวของใครซ้ายมือ
หนึ่งกีตันศพเขาอ่ะแอมอีใช่ไหมหรือได้สอง
พี่หนิงอยู่กับพี่หนิง
สามได้สามคิตันได้สามได้สามใช่ไหมใครใครถือศพกดวอลหน่อย
จี ที โอขาวเขาป่ะพี่ จี ที โอขาว
ในคุกเขาอยู่ในศพเขากำลังจะออก
คือคือรถเรามันมีทั้งสีเทาสีดำหมดเลยเหรอ
มึงมันเปลี่ยน
ใช่มันมีหลายสี
ขาวชมพู
ส่วนใหญ่แบบเช่ามา
แต่เราจะเป็นสีขาวขาวกระดำ
แบบว่าไม่ได้ไม่ได้เช่าแบบเทรดรถหรอ มันเลยเปลี่ยนไม่ได้หรอหรือยังไงอะ
ระบบเช่ามันให้ให้นี่เลยมันไม่ได้เทรด
เช่าแบบสัญญาต้องต้องต้องขอให้เขาเปลี่ยนให้ก่อนแล้วค่อยทำสัญญา
ใช่ใช่
อ๋อ
คนเออจะ
อื่นอุ้มอยู่นะพี่
คนเออจะออกแล้วนะ มีใครรอรับอยู่หรือเปล่า
เอาบอกมาบอกมาเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับให้
พี่ จี ที โอขาวคาดำนี่เขาป่ะพี่
สามคน
แม่นี่เดี๋ยวพี่ไปรับ
แต่ว่าบอกมาก่อนนะว่าอยู่ไหนเดี๋ยวขับไป
พี่มันมีแก๊งอื่นอุ้มอยู่เราจะอุ้มเลยไหมสองเคส
มีศพอ่าวินที่ศพเอ้ยที่วินมีศพศพ
ใช่นะทรงเขาเหมือนจะไม่โผล่มาไฟเลยปะ
เออแต่ก็จริงนะ
เขาน่าจะรอรับ
เขารอหลุดอย่างเดียว
เราเออเขาเหมือนรอเราหลุดอย่างเดียวอ่ะไม่ยอมไฟอ่ะ
นี่ว่าห่อเลยก็ได้นะถ้า
ห่อเดี๋ยว
ห่อไปแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวเพื่อนที่ที่อุ้มอาจจะโดนแน่
ๆได้งั้นห่อไปเลยสองคน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเอาเนาะ
มีใครอุ้มช่วยไหมได้ไฟอุ้มไหม
ห่อห่อตรงนี้ห่อได้ไหม
ห่อเลยห่อตรงนี้เลย
ห่อตรงนี้แล้วเราขับ
เซตเซตคนออก
ห่อพี่ห่ออยู่
ตรงนี้เอาพี่ฟังหนูนะ คนห่อห่อตรงนี้ แล้วกรุ๊ปใหญ่เซตเซตตรงนี้แหละเซตตรงนี้หรือไม่ก็หน้าคุกก็ได้แล้วคนห่อขับออกไปแล้วถ้าเจอตำรวจอะวนมาเดี๋ยวตัดให้
เล่นเล่นเล่นเคลื่อนพร้อมกันเลยจูดี้เพราะว่า
เราขัดเราน้ำไม่อาบเลย
ใช่
มันไม่ได้ห้ามใช่ไหม
ไอ้ทำได้
เออหน้าหน้า
จริงจริงมาเกิดแล้วนะคะแลนเขียวกำลังไปพารถ
หน้าหน้าคุกมีแก๊งหนึ่งเขาเตรียม standby อยู่นะ
รอเยเคสของเยแกงนั้นหมดไงเขาถึงจะไฟแก
เออมันมีตำรวจรอหน้าคุกกำลังจะ
คิดตันจะไปรับแมรี่นะ
พามาได้เลยปะ
พี่เมรี่เกิดพาวเขียวอยู่นะ
ได้พาแล้วได้พาแล้ว
ห่อเสร็จแล้วนะเพื่อน
ห่อเสร็จยัง
ห่อเสร็จแล้ว
ไหนคันไหนนำขบวนคันไหนล่ะ
ไหนคนห่อคันแรก
อ่ะใครห่ออ่ะ
หนูครับวินครับมีวินอยู่
พี่ห่อพี่ห่อ
นี่ก็
นำขบวนหน่อยดิ
มีบ้ามีสองเคสได้เหรอ
คนห่อก็พูดว่าจะวิ่งเส้นไหนแล้วก็นำขบวนไป
อีกคนน่ะ
เอาเร็ว
มีอยู่ในคุกหนึ่งคนนะ
ในคุกเขาถ่ายรูปตอนนี้น่าจะสองคนค่ะ
อ่ะมางั้นเดี๋ยวพี่นำเองพี่ไม่ได้ห่อตามพี่มาเลย
จริงๆแล้วอ่ะเราเข้าไปลื้อในคุกได้นะใครมีอันนี้บ้าง
โฮมโปรนะโฮมโปรอาปาไปลงโฮมโปรลูกมา
คุกคืออาวุธไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ๋อโอเค
อย่าชนเพื่อนที่ห่ออย่าชนเรา slow ได้เรา slow ได้ไม่ต้องเหยียบสุด
มันรวมโฮมโปรกัน
เราไม่ต้องเหยียบสุด
เขาเขาอยู่แลนเขียวนะเขาอยู่แลนเขียวคนนึงแลนเขียวคนนึง
ไม่ไม่ไม่คนเดียวช่างเลยเดี๋ยวเราเขาต้องมาช่วย
นี่เดี๋ยวเขาต้องมาช่วยยังไงเขาก็ต้องมาช่วย
เอาตัวรอดให้ได้นะพี่จริงอย่าตายนะ
เฮ้ยทำไมขับแยกกันอ่ะพูดสิคนนำขบวนที่ห่อนะ
ไม่ใช่หรอ
โฮมโปรเข้าไฟโฮมโปรเข้าไฟอ่ะ
เอางั้นงั้นงั้นหลีกหลีกไปทางบอลส้มหาเพื่อนอีกทางนึง
พี่จริงกับเบลอย่าตายนะ
พี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วพี่พี่
ตรงตรงยาวไปนี่เลยไหมแล้วก็ไป
อุ้มยังไงคะ
ไปอาเทน่าน่ะ
โอเค อ่าโอเคตรง
มาเทน่าตามคุณดิ้งมา
ปั๊มอาเทน่าตรงมานะเพื่อนตรงมา
เมืองใช่ไหมหรือออก
ตรงค่ะผ่านปั๊มไดโนเสาร์ค่ะตอนนี้หัวขบวนหัวขบวนผ่านปั๊มไดโนเสาร์นะกำลังตรงค่ะ ตรงผ่านเลเบลวอตนะคะเลเบลเก่าวอตที่เป็นของประชาชนผ่าน
ขับ
ควรจะซ้ายหรือจะขวาคะ
มีรถมีรถสวนไป
เกมขับดี
ซ้ายหรือจะขวาคะ
ซ้ายค่ะซ้าย
แต่ว่ารถอะไรเดี๋ยว
จะซ้ายหรือจะขวาคะ
ไปซ้ายค่ะซ้าย
หัวคะหัวขบวนลงลงเส้นล่างแล้วหักซ้ายนะคะ ซ้ายนะคะ เข้าปั๊มอาเทนา
ถ้าเกิดว่าเขาเขาจะมาช่วยเพื่อนไฟใหญ่อะศพอันนี้พวกแกเราไม่ต้องห่วงนะเราเรียกเขาไฟใหญ่ให้ได้
จอดปั๊มก่อนได้ไหมน้ำมันบุก
จอดกันนอกปั๊มนะคะ คนที่ไม่เติมน้ำมันจอดนอกปั๊มเนาะเดี๋ยวระเบิด
น้ำมันแป๊บนึงค่ะ
ปั๊มไม่ระเบิดที่นี่
ระเบิดอ่ะ
ไม่ระเบิดไม่ระเบิด
เจออีกแก๊งนึงนะแต่ไม่ใช่แก๊ง
จะซ่อมรถใครเหลือแปดสิบต้องซ่อมนะคะแปดสิบต้องซ่อมนะคะ
ต้องซ่อมอ่ะ
มีรถกำลังขับไปทางปั๊มเอทีน่านะสี่คัน
ที่นี่มีร้านค้าไหม
คือคนที่มีคนที่มีศพขับออกนะคะ ถ้าเขามาไฟแล้วเพื่อนๆอยู่ไฟนะ ถ้าได้หนึ่งตัวขึ้นรถอุ้มคาเท้าไว้เลย
ได้ค่ะได้ค่ะ มาแล้วนะรถรถเรารถเขาวะ
มันมีรถแก๊งอื่นไหมพี่